ตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะครับ ว่ามื้อนี้แม่ตะเคียนทองเพิ่นสิให้ตัวเลขให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชม แล้วก็ตัวผมเองเขยอีสานใต้ครับ ว่าสิได้เป็นตัวเลขใดครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าแม่ตะเคียนทองเนาะครับ ทุกๆครั้งที่มาเนาะครับก็บ่ได้มาขอโชคขอลาภจากเพิ่นหลายงวดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ส่วนมากสิไปขอจากแม่ตะเคียนขาวที่ว่าอยู่ข้างๆนะครับท่านผู้ชมครับ รอบนี้เฮามาลองขอจากแม่ตะเคียนทองเบิ่งครับ ว่าสิได้เลขหยังครับ
เดี๋ยวไอ้ อันนี้คือแมงงอดเนาะเดี๋ยวไอ้ แมงอีกเลยเขาแมง
แมงเงา
เอออันนี้แมงเงาโอ้ยแมงเนาะ
อ๋อพากันเจอแมงป่องครับท่านผู้ชมครับ
มาทักทายครับ
ครับ
จับที่มือเลยครับ
ระวังเด้อระวังมันกัดเด้อ
มันบ่มีแถว
นี่ครับ เอามันไปปล่อยตรงหุ่นก็ได้ เขาเอิ้นแมงหยังบ่แม่นแมงป่องบ่
แมงงอด
อ๋อแมงงอดครับท่านผู้ชม
อันนี้เขาเรียกว่าแมงงอดนะครับ
แมงงอดภาษาไทยเด้
ก็แมงงอด
แมงงอดคือกัน โอเคครับ
ภาษาไทย
ไม่
ภาษาไทยบ่แข็งแรง
ถ้าอยากได้โชค เจ้าอยากได้โชคงวดนี้แม่นบ่
ครับ
เจ้าจับหลังเพิ่นลูบหลัง
บ่กล้าแล้ว
ลองเบิ่ง
เดี๋ยวมันสิตอด ครับ เดี๋ยวให้คำแก้วทำความสะอาดก่อนครับ เมื่อกี้ก็เจอแมงงอดอยู่ตรงแม่ตะเคียนทองครับ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนครับ ปุ่นมีฮอดตะขาบครับท่านผู้ชมให้นี่
ขาบอีกแล้วบัดนี้
แปลว่าบ่ค่อยมีคนมาปานใดเนาะ
บ่แม่นฝนตกไง
อ๋อ มันหน้าฝนพอดีมื้อวานนี่ฝนตก
มีทั้งแมงงอด
ตอนแรกครับแกเห็นแมงงอดเนาะ
เอออันนี้เห็นตะขาบ
มาสองมาเห็นกี่เคส
ขี้เข็บบ้าน
เห็นทั้ง
อีสานเนาะ
เห็นทั้งแมงงอด เห็นทั้งขี้เห็บนำ
ขี้เข็บ
เดี๋ยวมาเบิ่งเลขแมงป่องกับเลขขี้เข็บครับผม
ขี้เห็บ
เดี๋ยวบ่าวหนองสิแปะลงไว้ให้นำเด้อครับ
เขาเอิ้นหยังก็ขี้เห็บเนาะ
ขี้เข็บ
หยังก็
เข็บ
ขี้เข็บ
ขี้
เข็บเข็บ
ขี้เข็บ
เออ
อ๋อคืออันบ่คือกันซั่น
อ๋อบ้านเขา
ขี้เข็บแล้ว
เออ
ขี้เข็บ
บ้านเขาเอิ้นขี้เห็บเขาว่า
เออบางหม่องเขาเอิ้นขี้เห็บเด้
ไผล่ะมีแต่เจ้าผู้เดียว
บ่
เออ
อ๋อ
ภาษาไทยเอิ้นตะขาบ
เออ
บ่มีงูตัวบัดนี้
ภาษาลาวเอิ้นขี้เข็บ
เออ
ภาษาไทยเอิ้นตะขาบครับ
บ่มีงูตัวบัดนี้แขวมันเป็นงู
ภาษาเขมรเรียกแอบแอบ
ภาษาเขมรเอิ้น
แอบ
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 กะแอบ
โอ้ยมาแล้วไปตื่น
เอามาแล้วมาแล้วเคลียร์พอลงมาเนี่ยอ้วน
เอาลงไปเลย
เคลียร์ลงมาเนี่ยเคลียร์ลงมาบ่ได้ให้ไป
ย่านครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมอยู่ไกลๆก่อน
ตัวหน่อยก็เจ้า
พุ่น
ยังขึ้นกันเลยแล่นก่อนมันวะ
ตัวหน่อยก็เจ้า
ขอหนีขอแม่ตะเคียน
นี่ล่ะขอแม่ตะเคียนทองนี่ล่ะเฮาบ่ได้ขอโชคขอลาภจากเพิ่นนานแล้ว
นี่จะเอาแม่ตะเคียนขาวใส่ต้นไม้
ตูนตูนตูน ตูนเห็นเลขว่าน่ะ อยู่ตรงหน้าผากแม่น่ะอยู่ตรงข้อพร้อม เห็นบ่เดินเข้ามาเห็นเลย เห็นบ่ ให้แก้วอยู่ตรงข้อแม่ตะเคียนทองน่ะ
ชัดเนาะ
กับตรงหน้าผากน่ะ
ข่อยเห็นเป็น13
แม่นเห็นคือกัน นี่ตรงหน้าผากเห็นเป็นเลขหนึ่งไหม เห็นบ่ผู้ใดเอาเห็นบ่กบ หนึ่งเอ้ยแต่มามองเป็นเลขสี่ เลขสี่นี่
แต่ว่าแนม
หนึ่ง หนึ่งสี่
ไกลๆแนมทางนอกหันเห็นเป็น13เลยตรงสบายเพิ่นน่ะ
นี่คำแก้วคำแก้วมาเบิ่ง
แต่อันนี้เคยเห็นหนึ่งหา
นี่มาเบิ่งนี่
โอ้แสดงว่าสี่คนนี่แนมบ่เห็นเลขพวกคนเลย
ไม่นี่แก้วมาเบิ่งนี่นี่อีหลีได้นี่ นี่ท่านผู้ชมนี่ครับเลขสี่ครับ
โอ้แสดงว่าพากันเห็นทั้งเทิง เขาเห็นทั้งล่าง
แม่น
เห็นในน่ะเอิกนมเพิ่นบ่ ตัวบักใหญ่เลยนั่นเห็นบ่เด้อเด้อ
หนึ่ง
52บ่
ครับ
อันนี้เก้าอันนี้สาม
เก้าเออแมน93 493ครับท่านผู้ชม ผมเห็นเลขสี่กบหน้าเห็นเก้ากับสามครับ493ครับ
93ตัวบักใหญ่หนึ่ง
เออเก้าสาม
เลข 3
แมนแมน
ใหญ่แห้ง
อยู่ตรงหลองนมเรา
อืม
เลข 9อยู่ทางหน้า
อืม
อืม
นี่
อุ้ย
เบิ่งเพิ่นยิ้ม
หรือว่าเพิ่นสิให้เลขตัวนี้แล้วบ่
เขาเห็น 931
แม่น
เพราะว่าขีดขีด
หนึ่งอยู่ทางหลัง
เคียงแล้วมันเป็นแค่เลขหนึ่ง931
931บ่
แต่เป็นสามตัวเด้
อืม เพิ่นสิให้ตัวนี้บ่ล่ะกบหน้า
ลองพิจารณาเบิ่งครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับผม
เนาะ
แม่นครับ
ก็บ่ต้องจุดธูปแล้วล่ะซั่น
931
เดินเข้ามาก็เห็นเลย
แต่ว่าไอ้ข้างบนเขาเห็น509บ่ได้สี่เพิ่นได้แต่ว่า นี่เห็นหาบ่หาคือจะอยากตรงไอ้เหนือคิวเราเนาะ เหนือคิวเราน่ะมันเป็นเลขหานะหาวับจังซี่นะเทิงๆสุดปั๊บเป็นเลขศูนย์นะเห็นบ่
อืม
เป็นเลขศูนย์ให้เต็ม50น่ะบอกหาเป็นเลขเก้า เป็น 509
509 คือกบหน้าเห็นเป็น509เนาะแล้วก็ตรงหน้าอกเพิ่นก็
931
931เนาะ
แม่น
ก็สองหาง
สองหางบ่ได้เห็นเป็นตัวอื่นบ่ แต่นี่ชัดอยู่นะ ถึงหน้าผากเลย509ข้างล่าง931
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเห็นตัวเลขที่ต่างจากพวกผมเนาะครับ ก็ลองเม่นมาบอกนำแน่ครับเพื่อ แม่เพิ่นให้โชคให้ลาภครับ
ตกใจเลย
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับตัวเลขก็เห็นแล้วเนาะครับ เดี๋ยวเฮามาให้คำแก้วจุดธูปบอกกล่าวแม่ตะเคียนนำก่อนเนาะครับท่านผู้ชมครับ ที่แรกก็สิว่ามา ที่แรกก็สิมาจุดธูปขอล่ะครับแต่พอเดินเข้ามาก็ก้มหน้าเพิ่นก็เห็นตัวเลขพอดีครับพากันเห็นตัวเลขพอดีครับ ก็คือ905กับ931ครับ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิแพนกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเด้อครับว่าท่านผู้ชมสิเห็นตัวเลข นำอีกบ่ครับท่านผู้ชม
มีไฟเห็นพระธุดงค์อีกบ่
ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวให้คำแก้วบอกกล่าวแม่ตะเคียนทองก่อนครับ
แม่คะมื้อนี้ลูกก็มาขอโชคขอลาภจากแม่คือเก่าเนาะค่ะ แต่มื้อนี้ย่างเข้ามาเลยก็คือพากันเห็นเลขเนาะค่ะ อยู่ที่รูปปั้นของแม่เนาะค่ะ ก็ขอให้เลขที่ทุกๆคนเห็น บ่ว่าแต่บ่าวนองเห็น กบนาเห็น หรือเขยอีสานใต้ หรือคำแก้วเห็น ก็ขอให้ออกเนาะค่ะ ให้ออกตรงๆ เลขที่แม่ให้เห็นในมื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอให้ตัวเลขตัวนี้ถูกรางวัลเนาะค่ะ บ่ว่าแต่รางวัลเลขท้ายสองตัวหรือสามตัว ก็ขอให้ออกตรงๆ เนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนที่มารับชมได้โชคได้ลาภไปนำกันเนาะค่ะแม่ สาธุ คำแก้วตั้งใจที่จุดธูป แต่ว่าแม่ให้เห็นก่อนก็เลยเอาเลขตามนั้นเนาะค่ะ
ครับ งวดของวันที่ 1 เมษายน 65 เนาะ
ค่ะ 1 เมษายน
ก็คือ 905 กับ 931
909
ครับ
ขอฟ้าน้ำแดง
ฟ้าน้ำแดง 12 กับ 37
ฟ้าน้ำแดง 12 37
ขอให้มาตัวนี้เด้อครับแม่ครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ
เขาเอาไปที่ไหน
กบนาเห็นเลขหยังอีก
87
87 บ่
เออ
อันนี้ 8 อันนี้ 7 มา 87
ตรงจอมปลวกค่ะพี่
ดำๆ เนี่ยเห็นไหม
เอาใหม่บ่ เออ ชัดแฮง
87
เออ
ครับ 87 ครับท่านผู้ชมครับสีดำๆ
ชัดแฮง
นะครับท่านผู้ชม
นี่จะมาเบิ่งกล้องนะข่อย
ที่อยู่ตรง
จอมปลวก
จอมปลวก ปลวกขึ้นตรงไม้แม่ตะเคียนทองพอดีครับ
ของน้องชัดแฮงนะ 87 อันนี้เห็นบ่ เห็นบ่ ของน้องชัดแฮง 87 นะ งวดนี้คือมีแต่เห็นเนาะ
นี่ครับ กล้องของบ่าวนองขึ้นมาชัดเจนเลยครับ 87 ครับท่านผู้ชม ก็อยากให้ท่านผู้ชมเห็นนำเนาะ แต่มันก็
ซูม
เดี๋ยว ซูมครับ เดี๋ยวน้องเอาโทรศัพท์น้องชี้มันสิได้ สิถ่ายทางโทรศัพท์น้อง
นี่ครับท่านผู้ชม 87 ครับ
เห็นชัดแล้ว
นี่เลข 8 ครับ เลข 7 ครับ เห็นบ่ครับ
เห็นแล้ว เดี๋ยวจะห้องเขาเองบ่ต้องซูมใหญ่ขนาดนั้น
นี่
นี่มันคือโอเค
มานี่เนาะ ครับ
87
เห็นชัดแจ๋วเลยเนาะเลข8นี่คือแบบเน้นเลย
ครับ ครับท่านผู้ชม ขอให้มาเด้อแม่เด้อขอให้ลูกหลานทุกคนโชคดีสมปรารถนา
ผมเปิดกระเป๋า รับโชคเลยครับเปิดกระเป๋ารอรับโชคเลย
ขอให้เลขที่แม่ให้เห็นนี่ละออก
ครับ สาธุสาธุสาธุครับ
สาธุ สาธุแม่เด้อ
ครับ
ไหนบอกไหนเดี๋ยวนะบอกไหนบอกที่เขาเห็นหมดเลย
ทีม ครับ งวดของวันที่1 เมษายน 65 นี้ครับท่านผู้ชมครับ เลขที่เห็นบนแม่ตะเคียนนะครับ ก็คือ 905 นะครับ ผมสิทวนให้ฟังอีกเทียหนึ่งครับ 905 931 ครับ และกับ 87 ครับท่านผู้ชมครับ ที่เห็นนำกันทุกๆคนครับที่มานี่ครับทีมงานมาเห็นกันทุกคนครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเผื่อมีโชคมีลาภนำกันครับ ผมก็ขอให้ทุกคน ผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีสมปรารถนาครับ สาธุสาธุสาธุครับ